ตึ๊ด อันนี้เราก็พาพี่ชินมาซื้อของไปใส่ ตู้เย็นไว้นะครับ ไปทัดไปทำกับข้าวกิน นี่พนักงานเข็นรถ
เอาลุกขึ้น
เหนื่อยแล้ว อ่ะลุกขึ้นเร็วลูก
ลุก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  เอาลุกขาดีๆ อ่า
พักเหนื่อยแล้วไปต่อ พี่ชินครับเหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อย
ว้าว
ตึ๊ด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  อะไร ช็อกโกแลตเอาไปใส่ขนมปัง